สวัสดีครับทุกคนครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะฮะ งานสวดอภิธรรมนะ คุณเอ๋ชนม์สวัสดิ์เนาะวันที่3นะซึ่งตอนนี้ผมก็มาก่อนเวลา ก็จะมีการสวดอภิธรรมก็น่าจะเป็นช่วงเย็นนะครับ แต่ระหว่างนี้เรามาดูบรรยากาศนะการจัดเตรียมสถานที่ของ เจ้าที่ที่อยู่ที่นี่นะตอนนี้ผมอยู่ที่เต็นท์นะครับสังเกตได้ว่าข้างหลังผมนะครับก็จะมีพวงหรีดนะ ซึ่งมาวันนี้นะครับเมื่อวานไม่ได้มาวันนี้เห็นว่าพวงหรีดนี่เยอะมากเลยนะครับนี่ฮะ เดี๋ยวเราดูบรรยากาศกันครับ นี่ฮะโอ้โหเต็มพื้นที่เลยครับตอนนี้พวงหรีดแล้วก็มารอบนี้ก็จะมีจอมอนิเตอร์เนาะ จอมอนิเตอร์ฮะ นะซึ่ง นะฮะ เต็มทุกพื้นที่เลยนะจอมอนิเตอร์ มี1จอ2จอ3จอนะ 3จอ ตอนนี้เจ้าที่กำลังจัดสถานที่กัน นะฮะ จัดโต๊ะโอ้เป็นแถวทำเป็นแถวทำเป็นร่อง นะกำลังทำเป็นร่องเป็นแถว เนี่ยตอนนี้เวลาบ่ายโมงกว่าๆนะครับ บ่ายโมงกว่าๆอ๋อจัดเป็นร่องนะครับให้เป็นแถวแถวละ5นะแถวละ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5แถวละ5โต๊ะนะฮะ อ๋อด้านนี้ นะ นี่พวงหรีดของคุณ พลตำรวจโทดวงอยู่บำรุงเนาะ อัศวินอยู่บำรุงนะครับโอ้ นามสกุลดังๆทั้งนั้นเลย นี่ก็จะเป็น นะพวงหรีดเนาะ มา แสดง ความไว้อาลัยนะครับ จากบริษัทต่างๆนะครับยังห้อยอยู่ตรงนี้นะเต็มทั้งสองฝั่งเลยนะครับ นี่ฮะ นี่ครับบรรยากาศ นะครับ ตอนนี้ก็จะเห็นเจ้าที่จัดสถานที่นะครับ อยู่ นี่ฮะ เนี่ยดูบรรยากาศไปเรื่อยครับ ตึ๊ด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 มีมอนิเตอร์3จุดนะครับเอาไว้สำหรับผู้ที่มาร่วมฟังสวดอภิธรรมตอนเย็นเนาะ ซึ่งบางทีนะครับข้างในก็ สถานที่คับแคบก็สามารถนั่งข้างนอกได้นะนั่งฟังการสวดอภิธรรม นะครับ เมื่อวานคนมาประมาณ 3,000 กว่าคนเห็นพี่เขาบอกนะ 3,000 กว่าคน นะฮะ 3,000 กว่าคนตอนนี้ก็ โอ้ให้เป็น3แถว1แถว2แถว3แถว3แถว นี่ฮะ ลุงเขาก็บอกไปกินข้าวนะครับ แต่เราไปกินนะ เอาดูบรรยากาศกันไปก่อนครับทุกคนโอ้ยนะครับงานเพิ่นก็นี่ครับสมหน้าสมตาเพิ่นเนาะ นะถือว่า สมคุณงามความดีของเพิ่นครับ ท่าน ชนม์สวัสดิ์เนาะ วันนี้แอดมานาก็มาถ่ายทำบรรยากาศนะ ถ่ายทอดนะพิธีนะพิธีการสวดอภิธรรมศพนะของท่านวันที่3นะครับเพราะว่าเมื่อวานไม่ได้มานะครับเมื่อวานวันที่2เนาะ วันนี้วันที่3แต่ว่า วันที่2เนี่ยก็คือ งดนะฮะแล้วก็เมื่อวานวันที่3ก็สวดอีก1วัน นะ แล้วก็นี่วันที่4นะก็สวดวันที่3ครั้งที่3นะนะ ทั้งหมด7วันนะครับถึงวันที่8นะ ตอนนี้เจ้าที่กำลังจัดสถานที่นะครับเมื่อวานคนมาประมาณ 3,000 กว่าคนนะฮะ 3,000 กว่าคน นะก็จะมีรถสุขาเนาะเคลื่อนที่นะฮะ ไว้ให้บริการตามจุดต่างๆให้กับประชาชนผู้มา ร่วมงานนะฮะได้ใช้บริการกันเพราะบางที ห้องน้ำอาจจะไม่เพียงพอ นะฮะ
แดดพออย่าเพราะมันตากแดด
นี่ฮะ
ก็มาดีมาดีอย่าเพราะมันตาก
กำลังจัดสถานที่กันทำเป็นแถวนะแถวละ5เนี่ย นะเพื่อรองรับผู้มาร่วมสวดอภิธรรมนะฟังสวดอภิธรรมเนาะ ของท่านนะครับ นี่ฮะก็จะมีโรงทานด้วยนะ1 2 3นะน่าจะเป็นช่วงเย็นงานจะเริ่มประมาณบ่าย 3ครับ FC ตอนนี้เจ้าที่ที่ดูแลก็กำลัง จัดเตรียมสถานที่อยู่ นะโอ้นะพวงมาลัยก็รอบนี้เต็มทั้งสองฝั่งนะครับสุดท้ายนะครับวันนี้ ถือว่าคนก็รักท่านเยอะเหมือนกันนะ เคารพนับถือท่านเยอะนะ ได้ นะเห็นพวงมาลัยน่าจะเป็นพันๆนะพวงหรีดนะครับขออภัยนะเป็นพันๆพวงเลยนะครับเยอะมากนะครับ ที่มาร่วมไว้อาลัยให้กับท่านนะครับ นะ นี่ครับบรรยากาศงานเริ่มประมาณบ่าย 3ครับตอนนี้ผมมาก่อนเวลา มาถ่ายเก็บบรรยากาศให้ทุกคนชมก่อนครับ นี่ฮะตอนนี้ก็มีเฉพาะเจ้าที่แหละครับที่ดูแลสถานที่อยู่นะครับจัดเตรียมสถานที่เพื่อความเรียบร้อยเนาะ นี่ฮะ ก็เลาะเดินไป ดูไปนะครับ เอา นะมีโดมใหญ่2โดมเนาะปื๊ดปื๊ด แล้วก็โต๊ะนะฮะ โต๊ะนั่งไว้ฟังสวดอภิธรรมเย็นนี้นะครับทุกคนครับนี่ฮะบรรยากาศ ช่วงเวลานี้ก็ยังไม่มีอะไรนะครับ งานจะเริ่มประมาณบ่าย 3นะครับ เป็นวันที่3นะของการสวดอภิธรรมนะครับวันที่2งดแล้วก็เมื่อคืนวันที่2นะ <laughs> ไม่งงใช่ไหมฮะน่าจะไม่งงนะ เพราะว่าสวดวันแรกวันที่1นะฮะแล้วก็วันที่2งด นะวันที่3นะเป็นคืนที่2ที่สวดอภิธรรมแล้วก็ นะฮะ อีก1วันวันนี้วันที่3นะของการสวดอภิธรรมนะ ก็รอดูกันครับนี่คือบริเวณด้านหน้าครับ ของงานนะครับก็จะเห็นซุ้มดอกไม้สวยงามเนาะ นะฮะแล้วก็มีรูปของท่านนะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับ ทางเข้าบริเวณบ้านนะ นี่ฮะ มีธูปเอาไว้สำหรับผู้ที่มาร่วมงาน นะจุดนะครับก็ถือว่ามารอบนี้ก็ นะมี ธูปมีเทียนนะครับเรียบร้อยเลยนะครับ จุดธูปให้กับท่านเนาะ นะท่านชนสวัสดิ์หรือท่าน เอของเรานะครับ เอาบรรยากาศงานวันนี้ครับทุกคนครับ พาทุกคนมาดูพาทุกคนมาชมวันนี้นะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เมื่อวานไม่ได้มาเท่าที่ถามพี่ๆที่อยู่ในสถานที่นะถามลุงเมื่อกี้นั่งกินข้าวอยู่ คนประมาณ 3,000 กว่าคนโอ้นะชาวสมุทรปราการรักท่านมากนะมาเยอะเลยมาร่วมฟังสวดอภิธรรมกัน นะครับเอามีอะไรจะอัปเดตให้ทุกคนได้ชมกันนะครับให้ทุกคนได้ฟังกัน นี่คือบรรยากาศนะ งานสวดอภิธรรมเนาะที่กำลังจะเริ่มขึ้นวันที่3ของการ จัดพิธีสวดอภิธรรมนะให้กับคุณเอ๋ชนม์สวัสดิ์กันขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ